อันนี้ลูกค้าโคราชมารับขลุบเมตรแปดสิบสามตัวแล้วก็สองเมตรหนึ่งตัวนะคะพี่มาที่เดียวกันทั้งหมดเลยมารับไปสี่ตัว สามารถเลือกสีได้นะคะ งานสวยๆ สนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสองสี่สี่สี่ หรือ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ ช่างกำลังประกอบให้สดๆเลย เพราะว่าเช้ามาก มาจากโคราช
ฝนตกสัตว์